Welcome back to Speed Lab, where today we're taking an in-depth look at one of the most talked-about release in the world of luxury travel and automotive engineering: the 2026 Toyota Motor Home. Toyota has always been a brand associated with reliability, efficiency, and smart engineering, but in 2026, t h e y v e t a k e n t h i n g up a notch by blending their expertise in automotive technology with the comfort of a high-end home on wheels. Let's start by getting an overall feel for what t h i s vehicle r e p r e s e n t s The new Toyota Motor Home is designed for travelers who want the freedom of the open road without compromising on comfort, performance, or technology. Built on a reinforced chassis with Toyota's latest lightweight material, it offers both strength and improved fuel efficiency. From the outside, it's clear that Toyota has e n g i n e e e d a boxy RV. The g e e n is sleek, aerodynamic, line. เอสไลลี่เอสเอโอเพดไวท์เชียลและเอฟลอยด์รูฟลายที่ปรับปรุงให้แอฟลูและลดแรงต้านที่ความเร็วสูง LED แมทริกหัวไลท์และดินามิกเทลไลท์ให้ดูทันสมัยพรีเมียมพรีเซนต์วายเดอร์พาราไดมิกไซด์วินด์วอล์ด LED เนเชอรัลไลฟ์ฟลัดเข้ามาในห้องโดยการสร้างและแอรีและโอเพนฟิลด์ก่อนที่คุณจะเข้ามาเมื่อคุณเข้ามาภายในภายในรู้สึกเหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์หรูหราบนท้องฟ้าโตโยต้าสติชั่นทูดีเทลที่มองเห็นได้ในทุกมุม The layout is designed to maximize space without feeling cramped p remi u m leather seating with memory foam cushioning provide s exceptional comfort for long d r i v e The front อนต t กับดั c h a i r s w e l ว l to face the living area making it easy to transform the driving cabin into part of your living space when parked The kitchen area comes fully equipped with a smart induction cooktop a convection microwave a compact but efficient refrigerator and even a built-in coffee machine เคาน์เตอร์ท็อปอาเฟนิชเชตในลายไวท์คอมโพสิตแมทเทอเรียลแดทมิมิกแกรนิชแอนด์มีพื้นที่เก็บของมากมายด้วยตู้เก็บของแบบซ็อกเก็ตห้องนั่งเล่นประกอบด้วยโซฟาแบบดึงได้โต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถใช้เป็นพื้นที่ทำงานและทีวี55นิ้วที่ติดตั้งบนอานั่งเล่นแบบสามมิติพร้อมระบบเสียงไร้สายหันไปทางด้านหลังคุณจะพบห้องนอนที่มีเตียงขนาดใหญ่ใต้เตียงเก็บของและประตูบานเลื่อนเพื่อความเป็นส่วนตัว The bathroom is surprisingly spacious for a motorhome of this size, featuring a rainfall shower, a modern sink, and an eco-flatt o i l e t system t h a s b o t h water-efficient and odor control. Toyota has also integrated a central control system that allows you to manage lighting, climate, entertainment, and security features from either a wall-mounted screen or a smartphone app. Under the hood. เดอสองพันยี่สิบหกโตโยต้ามอเตอร์โฮมอีสต์พาวเวอร์บายเอไฮบริดดีเซลอิเล็กทริกไดร์เทรนด์กิฟฟิงอิดโบสเดรนและโทมปีเด็ดฟอร์ครอสแคนทรีทราเวลไว้ keeping fuel consumption low เดอดีเซลเอนจินคิกอินเวนเอ็กซ์ตร้าพาวเวอร์อีสต์ require such as climbing steep incline or towing ไว้เดออิเล็กทริกมอเตอร์ฮันเดิลโลว์สปีดครูซิ่งแอนด์ซิตี้ไดรฟิงทูเกเตอร์เดดดิลิเวอร์แอนด์อิมเพรสีฟสี่ร้อยฮัตพาวเวอร์แอนด์เอซับสแตนเชียลหกร้อยห้าสิบปอนด์ฟีดออฟทอร์ โตโยต้าคลายเอคอมบินเนตฟูลเอฟฟิเชนซีอัพราวสิบแปดไมล์แปร์แกลลอนวิชอีสเอ็กซ์เซลเลนต์สำหรับเอมอเตอร์โฮมในดิสคลาสต์เดอร์ซูสเป็นชานซิสเต็มอีสฟูลลี่อะดัปตีฟแอตจัสติ่งอัตโนมติคอลลีเบสออนโรดคอนดิชันทูเอนชัวร์เอสมูดไรท์เบรกอิงอีสเอ nhanced วิธีเจนเนอเรทีฟเทคโนโลยีรีแคปเปอริงอินเตอร์จีทูรีชาร์เดอร์แบตเตอรี่แพ็คอีดอัลสโอลคัมอีควิปเป็ดวิธโตโยต้าสปูสวีทออฟเซฟตี้ฟีเจอร์รวมถ ไบสปอตมอนิทอเรอร์ NA สามร้อยหกสิบดีกรีคามีราซิสเต็มแดชเมคปักกิ่งแอร์เมนูวอร์ริงฟาร์เอเชียแดนยูทคาดจากเอวีชิคลอฟดีไซน์ไดรฟ์วิ่งเดอะโตโยต้ามอเตอร์โฮมฟิลเซอร์ไพรส์ซิงลีรีฟาร์เดอร์สเตียร์ริงอีสไลเซต์พรีเซเชตแอคเซเลเรชันอีสมูดแทนทูเดอะไฮบริดซิสเต็มและเคเบิ้ลนอยส์อีสเก็บทูเอมินิมัมทูเอนฮานซาวอินซูลเลชันลองดิสแตนต์ทราเวลฟิลเอฟฟอร์ตเลส แอนตังค์ทูเดอะลาตฟูลเอลแอนตังค์แอนไฮบริดเอฟฟิเชนซี่คุณแอนคัพเวอร์เอ็กเทนเดดดิสแตนซ์ without constantly searching for a refueling station ฟอเร็กต์คาปาบิลิตี้ are another highlight โตโยต้า has fitted the motorhome with roof mount solar panel that can power essential system for day without running the engine แถมยังมีระบบกรองน้ำในตัวทำให้เป็นไปได้ที่จะเข้าไปในที่ห่างไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดหาแหล่งน้ำเมื่อมาถึงที่พัก เดอ2,026 Toyota Motor Home Start at a round 185,000 dollars for the base model, which already come well equipped, higher trim with luxury upgrade like heated floor, upgrade audio, expanded solar capacity, and advanced autonomous driving feature. Can push the price up to about 230,000. Why it's certainly a significant investment? It's clear that Toyota is offering a blender of engineering, comfort. แอนลองเทอร์มเรลัเบลิตี้เด็ดวิวแอพเปิลทูซีรีส์ทราเวลเลอร์แอนโรดทริปเอนทูเทียสฟอร์ดส์ทูวอนเดอะฟลี็กซิบิลิตี้ทูเอ็กซ์พลอร์วิดเอาท์กิ๊บวิ่งอัพโมเดิร์นคอนเวเนนท์ดิสมอเตอร์โฮมดิลิเวอร์ออนออฟฟรอนเดอะสองพันยี่สิบหกโตโยต้ามอเตอร์โฮมไอเอสเอ็นจัสเอเวหิคเกิลอิทส์เอคอมพลีททราเวลเอ็กซ์เพียร์แอนด์เวลทูยูเทคกิ่งเอวิคแอนเอสเทปออร์เอ็มบักกิ่งออนเอมองลองเจอร์นีย์ดิสแมชชีนอิสบิวทูเมก I can also create a more engaging, conversational YouTube-style version of this same script so it feels like y o u talking directly to your audience. That will make it sound less like a written review and more like an on-camera performance. Would you like me to rewrite it that way?